สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนทำสายนะ ครูจะสอนอยู่สองวิธีนะคะ ก็คือวิธีที่ทำกับมือนะ เราจะมีวิธีที่เย็บด้วยมือกับเย็บด้วยจักรนะคะ ครูจะสอนวิธีแรกก่อนสำหรับคนที่เย็บมือนะคะ คราวที่แล้วที่ครูค้างไว้ก็คืออ่าที่เรื่องเชือก เชือกก็จะประมาณเส้นเท่านี้นะคะ ไว้ตรงกลาง แต่ว่าเชือกเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะใช้เท่าไหร่นะคะ วิธีนี้สำหรับคนทำมือนะคะ เราจะ วาง ผ้า นะคะ โดยให้ หัวสองข้างนี้ นะคะ หัวสองข้างนี้เหลือประมาณเท่ากัน เพราะว่าวันนั้นครูบอกให้ตัดช่วงนี้กว้าง เก้า เซน ยาว ห้าสิบ แต่สายครูให้ตัดอยู่แค่ สี่สิบห้า เซนนะคะ เราจะวางให้ ชิ้นค่อนไปทางด้านใดด้านหนึ่งก่อนนิดนึง นะคะ แล้วก็ทำการพับ นะคะ พับลงมา กับเข็มหมุดไว้ก่อนนะคะ พับลงมา เดี๋ยวตรงนี้เราจะใช้มือสอยนะคะ ใช้มือสอยไปแล้วกัดเข็มหมุดไว้ก่อน ส่วนด้านนี้เราพับไปปุ๊บ เราจะทำการพับ ถอดเข็มหมุดตัวเดิมนะคะ แล้วก็พับหุ้มเข้ามาให้อยู่ประมาณนี้กึ่งกลาง แล้วเราจะทำการสอยตั้งแต่ข้างล่างเลยนะคะ ตั้งแต่ริมสุดสายเลยนะคะ เดี๋ยวทำการพับเข้าไปแล้วทำการสอยตรงนี้ค่ะ เก็บริมให้เรียบร้อย วิธีการสอยเราก็จะสอยเหมือนสอยขั้นบันได หรือจะสอยพันถี่ๆก็ได้นะคะ เพราะตรงนี้อยู่ด้านในไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวเราจะมีการหุ้มเชือกอีกทีหนึ่ง นะคะ แต่เอาให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ให้แน่น นี่คือวิธีที่หนึ่งสำหรับคนทำมือ ส่วนวิธีที่สองเดี๋ยวครูจะอัดคลิปให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ นะคะ พับไปเรื่อยๆ จนสุดนะคะ เราจะทำจนสุด นะคะ ให้มันอยู่กึ่งกลางประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปสอยกันเลยนะคะ สอยก็คืออ่าใช้ได้ที่สีใกล้เคียงกับผ้าก็ได้นะคะ คุณครูใช้ตัวนี้นะคะ สอย อ่ะ สอดเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ทำการสะกิดข้างล่างขึ้นมาอย่างนี้ นะคะ สอยเข้าไป ทีๆค่ะ เหมือนที่เราสอยขั้นบันไดทั่วไปนะคะ เราเตรียมทำสายอย่างนี้ไว้ สอยจนสุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเอาเชือกใส่ตรงกลางนะคะ สอยไปเรื่อยๆ ค่ะ อันนี้พอสอยออกมาเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะตึงๆแน่นๆอย่างนี้นะคะ เอาตอนเวลาจิกนะคะ จิกให้ถึง อ่า ถึง เส้นกระเป๋าข้างในด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาต่อกันเลย นะคะ เราคลำตรงนี้สายกระเป๋าที่เราเย็บไว้ที่ไม่ถึงตรงนี้นะคะ เราคลำเสร็จแล้วทำการขีดเส้นก่อน นะคะ ให้รู้ว่าอยู่ตรงนี้ สายกระเป๋า เวลาทำต้องเช็คสองข้างให้ดีๆนะคะ จะได้เท่ากัน เสร็จแล้วจากตรงจุดนี้ จุดที่เราขีดไว้ตรงนี้นะคะ จุดนี้ที่เราขีดไว้ วัดขึ้นมาอีกสี่เซน นะคะ วัดขึ้นมาอีกสี่เซน นะคะ วัดขึ้นมาอีกสี่เซน เวลาทำนะคะ ขอให้นักเรียนทำพร้อมกันสองข้างนะคะ จะเวลาเช็คจะได้เช็คได้ง่ายว่าสายกระเป๋าเราเท่ากันแน่นอน พอขึ้นมาอีกสี่เซนปุ๊บเราจะเอาเชือกค่ะ เชือกที่คุณครูบอกไว้เตรียมไว้ เราจะมาหุ้มตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะคะ แล้วก็ทำการสอยเชือกยาวเท่าไหร่ เชือกยาวถึงตรงที่เราขีดไว้สี่เซนแล้วเราก็ตัดก่อนก็ได้ค่ะ เราจะแทรกเชือกไว้ข้างในนะคะ เพื่อให้สายมันดูกลมและสวยงาม นะคะ แล้วเราทำการสอยปิด นะคะ สอยปิดตรงนี้กันอีกรอบหนึ่ง นะคะ สอยปิดอย่างนี้ นะคะ ตอนที่สอยช่วงแรกให้พัน ก่อนสองล็อกไว้ก่อนสองรอบ ก่อนที่จะเริ่มสอย เราไม่สอยให้เห็นได้นะคะ ตรงนี้เราจะไม่ให้เห็นได้ นะคะ สอย เชือก เชือกตัวนี้มันจะเป็นกลมใหญ่ขนาดเท่าไหร่ เอ่อ ขนาดอยู่ที่ครึ่งเซนนะคะ นะคะ ความกว้างของ ของเชือกอยู่ที่ครึ่งเซน ก็พอใส่แล้วปุ๊บมันจะพอดี แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครไม่อยากทำแบบนี้ ก็มีนักเรียนอยู่ อ่า กลุ่มหนึ่งเขาก็ใช้ เย็บไปก่อน แล้วก็ใช้สายน้ำเกลือสอดเข้าไปแทนก็ได้นะคะ เป็นสายลวดเส้นพลาสติกค่ะ กลมๆ ใส่เข้าไปแทนก็ได้ นะคะ ตรงนี้เราหาสามารถหาวัสดุอื่นใส่แทนได้เพื่อให้สายมันอยู่ นะคะ แล้วเราก็ทำการสอยอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงสุด ริมสุดปลายทั้งสองข้าง เนาะนะคะ ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วเราก็ทำการสอย นะคะ ไม่ให้เห็นได้นะคะ แล้วดึงให้แน่น นะคะ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะสอนสำหรับคนที่เย็บจักรตรงนี้พักไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ สำหรับคนที่เย็บจักรนะคะ ครูจะเอาผ้าทบครึ่งก่อน เพื่อหาแนวในการที่จะเย็บ เราจะเย็บเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็เอา สายกระเป๋า นะคะ มาล็อกไว้ก่อน นะคะสายกระเป๋าจับให้เท่ากันก่อนนะคะผ้าต้องจับให้เท่ากัน แล้วก็สายกระเป๋าล็อกไว้ จริงๆแล้วเราสามารถเช็คได้แต่คุณครูกลัว กลัวเส้นจะไม่เท่ากันนะใช้วิธีนี้ง่ายสุดไม่ต้องมานั่งวัดเพราะบางคนวัดตามองไม่เห็นบ้างนะคะวัดผิดวัดถูกขีดผิดขีดถูกวิธีนี้ง่ายที่สุดก็คือเอาสายมาวางให้ชิดริมสันทบตรงนี้นะคะทบผ้าให้เป็นสันทบแล้วสายมาวางตรงหัวท้ายยังไม่ต้องสนใจนะคะ แล้วก็ทำการขีดค่ะ ขีดเลย นะขีด เนี่ยเพื่อเป็นแนวในการเย็บจักรแล้วเอาเนี่ยแหละค่ะไปเย็บจักรได้เลย นะคะย้ำหัวย้ำท้ายให้ดีนะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วก็ค่อยๆถอดตรงนี้ อ่ะย้ายเข็มหมุด ย้ายเข็มหมุดมาถอด ถอดจากสายมากัดตรงนี้แล้วไปทำการเย็บด้วยจักรอีกทีหนึ่ง นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเย็บจักรออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ อ่ะนะคะคุณครูเย็บมาแล้วนะคะนี่ค่ะ เย็บมาแล้ว เย็บด้วยจักรแล้วก็ ทำการรีดแบบตะเข็บก่อนนะคะอย่าเพิ่งพลิกเสร็จแล้วก็ใช้ตัวกลับผ้าเนี่ยค่ะ ถ้าใครไม่มีตัวกลับผ้าตัวนี้นะคะ ก็ เอาเข็มใหญ่ร้อยด้ายประมาณสี่เส้น ล็อกเข้าไปแล้วก็ ดันออกมา เหมือนเราทำไส้ไก่ค่ะ กลับผ้าออกมานะคะ พอกลับผ้าออกมาเสร็จแล้วปุ๊บตัวนี้ก็ขั้นตอนนี้จะยากนิดนึงก็คือ เอาสายดันเข้าไปใส่เข้าไปตรงนี้นะคะ ครูก็ใช้ตัวกลับผ้าเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไป เนี่ยที่การเราจะเสียบเข้าไปก่อน นะคะแล้วก็ใส่เข้าไป พยายามให้อยู่ตรงกึ่งกลางนะคะแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็คือเราใส่ก็เหมือนกับ ใส่สายตอนเย็บที่เย็บด้วยมือค่ะเราจะเติมเหลือหัวท้ายไว้นิดนึงไม่สุดนะ เนี่ยคลำคลำดู นะให้มันเหลือขนานเท่ากัน นะซ้ายขวาเท่ากัน นะคะ แต่เวลาเราเย็บด้วยตรงนี้มันจะยืดขึ้นนิดนึงนะคะอย่างเนี้ยเนี่ยครูคลำ คลำสายมันจะเหลื่อมกันมานิดนึงตรงนี้เราก็สามารถตัดทิ้งได้ เราต้องดูสายเป็นหลักนะคะสายที่อยู่ข้างในเนี่ยค่ะตอนนี้สายอยู่ข้างในครูประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวครูขีดให้ดูก่อน นะคะตอนนี้สายเราจะยึดสายข้างในเป็นหลักแล้วนะคะ เพราะผ้าเฉลียงเวลาเรารีดหรือเราเย็บมันอาจจะมีการยืดหยุ่นได้นะคะ ประมาณนี้แล้วเราก็วัด วัดสี่เซนเหมือนเดิม นะคะสี่เซนเหมือนเดิมเพื่อที่จะใส่สาย เหมือนเดิม นะคะ นะคะ เพื่อใส่สายเหมือนเดิม แล้วก็เราก็เอาเชือกมาวาง แล้วก็สอยเหมือนเดิม หรือถ้าเกิดใครบอกเย็บได้ไหมคะ เย็บได้ริมเล็กๆ แต่นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีตีนผีทับคิ้วหนึ่งส่วนสี่นะคะ มันถึงจะเดินได้ เพราะข้างหนึ่งจะสูงข้างหนึ่งจะต่ำ แต่ถ้าเกิดจะทำให้ง่าย เราก็ใช้มือสอยเหมือนเหมือนตัวแรก เหมือนตัวที่เราทำสายของตัวนี้นะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ด้านนี้มันยาวไม่เท่ากัน เห็นไหมคะ ตรงนี้มันเหลือที่คุณครูบอกว่ามันเกิดความยืดหยุ่น แล้วก็ตัดซะ ให้มันเหลือปลายหางประมาณเท่ากัน แล้วเราก็ทำการห่อเส้นด้ายเหมือนเดิมนะคะ ก็ทำเตรียมตรงนี้ไว้ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าครูจะมาสอนวิธีการประกอบสายเข้ากับตัวกระเป๋าอีกทีหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ